ข้อต่อไปครับ จาก 14 กันยาไป 15 กันยาครับ โจทย์ถามว่า ปลากระป๋องครับ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเด็กๆปลากระป๋องข้อนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ไม่ใช่ทรงไอ้กระบอกเหมือนในเซเว่นนะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากครับ ถ้าวาดรูปก็จะประมาณนะครับ ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง นะครับ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นี่ โจทย์บอกว่าฐานเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ4แสดงว่าด้านละ4ครับ กว้าง4ยาว4สูง5เซน ภายในเนี่ยบรรจุเนื้อปลาครับเด็กๆภายในบรรจุเนื้อปลา แล้วก็มีน้ำซอสด้วยในปริมาณที่เท่ากันแสดงว่ามันก็คนละครึ่ง เนื้อปลาครึ่งหนึ่งซอสครึ่งหนึ่งนะครับโจทย์ถามหาปริมาตรของ เนื้อปลาครับโอเคถ้าอย่างนั้นเราหาปริมาตรกระป๋องนี้ก่อน ปริมาตรนะครับกระป๋องเนี่ย เราก็ใช้กว้างคูณยาวคูณสูงครับ กว้างอย่าลืมนะครับกว้าง4ยาว4นะ สูง5กว้าง4ยาว4สูง5ครับ คูณเลข5 4 20เนี่ยเอาเลขที่มันคูณกันแล้วลงท้ายด้วย0คูณกันก่อน5 4 20 20คูณ4ก็80ครับ หน่วยก็จะเป็นลูกบาศก์เซนนะ โจทย์ถามหาปริมาณเนื้อปลาครับ ซอสกับเนื้อปลาเนี่ยมันคนละครึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เอา80ไปหาร2ครับ ก็เนื้อปลา40ลูกบาศก์เซน ซอสก็40ลูกบาศก์เซนครับข้อนี้ถามหาเนื้อปลาเพราะฉะนั้นตอบคอควาย จบ